เกิดการบั๊กนะครับเมื่อกี้เกิดการบั๊ก แม่ ของลูฟี่ ลูฟี่ลูฟี่ลูลูฟี่บอมเยบอมเยซีบีดีดอม ดอมเยเยส โน ไม่ ฮะ เดี๋ยวกูไม่ได้กูจำได้ว่ากูไม่ได้ซื้อตัวนี้มา ปั๊บปั๊บปั๊บ
บรูโน่ เฟอร์นันเดส
บูโน่ฟอร์เดสบอมบอมเยสเยสสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว Roblox มาสักพักหนึ่งบอมบอมเยสเยสซีบีดีบีบีบอมเยส เราจะได้เป็นตัวเราจะได้เป็นอะไรเป็นอะไรได้เป็นอะไรได้เป็นอะไรจะได้อะไร เฮ้ยได้อะไรเนี่ยไม่รู้มาเราได้อะไรมาก็ไม่รู้ทุกคนไป เออ มือนี้ค่อยได้กินดู นี่คือน่องไก่ ปืนนี่คือปืนเราทั้งหมดที่เรามี ซีบีดีบีดีบีดีบอมบอมเยอะๆใช่ไหมทุกคน โอ้ยวันนี้เราจะอัดคลิปเกี่ยวกับไอ้เฮียนี่ มือนี้ค่อยได้กินหนู แล้วก็จะอีก นี่คือท่า ไหนเชียสเกลไอ้เหี้ย สมการเดินทาง สายลมผ่านไป วันนี้วันนี้ผมโอกาสอีกล่า ไม่ซักผ้า จะไม่ จบเซ็ตฟ้า แต่มันไม่ค่อยดีเสียงหรอวะ มือดี